สวัสดีครับ มาเบิ่งแบบบ้านอีกหลังหนึ่งครับผม หลังนี้ใหญ่มากเลยครับ โอ้ยครับ เพิ่นกำลังสร้างเพิ่นได้แล้วนะครับเนาะ พาย่างเบิ่งโครงสร้างกันแล้วกันครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับที่ถ่ายอยู่นี่ครับ ฝั่งหน้าถนนเนี่ยสิพาย่างเบิ่ง นี่ครับ โอ้ อลังการมาก นี่ครับ ด้านกว้างด้านหน้าถนนครับ ยกพื้นสูงขึ้นมาหลายเลยครับ โอ้ มาตรฐานครับ โครงสร้างเหล็กภายในครับ นี่ก็จะเป็นพักหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่จะเป็นห้องโถง โอ้ครับ หลังคาสองสามชั้นสี่ชั้นครับ เล่นลวดลายมากเลยครับบ้าน โอ้ครับ ออกแบบอย่างดีเลยครับ จะเป็นห้องนะครับเนาะ มีห้องหนึ่ง นี่จะเป็นอีกห้องหนึ่งครับ จะเป็นอีกห้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าห้องครับ เป็นห้องนอนครับ นี่อีกห้องหนึ่งครับ หกห้องนอนครับ แต่เป็นสิเป็นห้องหยังกะบ่ทันฮู้ครับ แต่เห็นสิเป็นกันห้องในหกห้องครับ ลองมาข้างนอกครับ ทางด้านข้างครับ หน้าบ้านยังใหญ่เลยครับ มันเนี่ยจะเป็นห้องน้ำครับนั่น ตัวห้องน้ำสิสองห้องน้ำ น่าจะแม่นครับ ช่วงนี้จะเป็นห้องน้ำ มันก็จะเป็นห้องนอนครับ หนึ่งห้อง สองห้อง หลายห้องครับ สี่ห้าห้อง หกห้องหมดเลยครับ มีห้องนอนห้องหนึ่ง หักมุมทางด้านหลังครับ ใหญ่มากเลยครับ หลังคานี่หลายลวดลายมากครับ นี่ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับข้างหลัง ยิ่งใหญ่มากเลยครับ จะพาไปเบิ่งข้างหน้าอีกเทื่อนึงครับ ออกหน้าถนนเลยครับ ตอนนี้มาจากหน้าถนนสิเป็นแบบใดนะครับเนาะ นี่ครับ จากนี้ไปนี่ก็ อู้ หลายเมตรเลยครับนี่ กว้างครับ นี่ครับ ด้านหน้าถนนครับ ถ่ายจากหน้าถนนครับ สวยงามอีหลี แล้วแต่คนชอบครับ แต่ว่าซุมื้อก็มาสไตล์นี้เบิดเลยครับ บ้าน งามมากครับ นี่จะเป็นช่วงกึ่งกลางของบ้านนะครับเนาะ งามงามครับ เดี๋ยวคันเพิ่นเฮ็ดแล้วผมก็สิพาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ อันนี้ช่างเพิ่นไปเฮ็ดอีกหลังหนึ่งอยู่ครับ เพิ่นไปเร่งงานให้แล้วไปหนึ่งหลังไป แต่ว่าบ้านนี่โอ้ครับใหญ่กว้างมากเลยครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะครับเนาะก็ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้นะครับ ก็ช่องน้องใหม่นะครับเนาะก็เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเนี่ยก็ ช่วยๆกันครับผม ก็ขอสวัสดีครับผม